จะได้ดูได้เห็นพอดีมันมีพวกวิดีโออะไรด้วยน่าสนใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
อืม
ไม่ได้มาเลคเชอร์นะครับไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ
โอเคได้เห็นไหมครับบังไหมครับหมอบังไหมหมอนั่งข้างล่างก็ได้
กันนะ ดีกว่าเนาะ
นั่งใกล้ๆกันอ่า โอเคครับ ดีหมอที่หมอทศพรเนี่ยนะครับดีหมอจบเฉพาะทางเกี่ยวกับพวกหมอหูคอจมูกแล้วก็ไปศึกษาต่อเกี่ยวกับพวกเรื่องกล่องเสียงเรื่องพวกกล่องเสียงเกี่ยวกับการร้องเพลงอะไรเงี้ยครับก็ดูแลคนไข้ในกลุ่มที่เอ่อ คนไข้ในกลุ่มพวกนักร้องหรือว่ามีความผิดปกติด้านการพูดอะไรเงี้ยครับก็วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของการทำงานพวกกล่องเสียงกับสายเสียงเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยเห็นว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวกสายเสียงที่มีปัญหาอะไรกันอยู่นะครับแล้วก็นัตตี้พอดี เพื่อนคุณหมอที่ตรวจพอดีเป็นเพื่อนของเพื่อนหมออีกทีนึงนะครับก็เลยเออ ก็เลยว่าเออเลยเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาว่าเออจะได้รู้ว่าวิธีการดูแลรักษาสายเสียงเนี่ยมันเป็นยังไงร้องยังไงให้มันถูกวิธีนะครับ โอเคมาเริ่มเลยแล้วกันเนาะ คือถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรระหว่างนี้มีปัญหาอะไรก็คือถามได้ครับแล้วก็จริงๆแล้วการทำงานพวกการร้องเพลงหรือว่าการพูดอะไรของเราเนี่ยมันก็เกิดจากสามองค์ประกอบใหญ่ๆนะครับอันแรกคือพวกปอด อย่างที่น้องๆทราบกันดีเป็นพวกที่เรียกว่า support นะครับคือมันก็เกิดจากลมเราหายใจลมเอาลมเข้าไปปุ๊บทำให้มันมี ลมที่จะออกมาโดยมาผ่านบริเวณกล่องเสียงกับสายเสียง อันนี้อันนี้กล่องเสียงกับสายเสียงก็เหมือนพวกเครื่องดนตรีของเราครับที่เราเล่นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ อันนี้เนี่ยคือลักษณะ ตั้งแต่บริเวณกล่องเสียงเลยขึ้นมาจนถึงบริเวณช่องปากลิ้นครับจะเป็นตัวดัดเสียงทำให้เกิดลักษณะเสียงต่างๆโน้ตต่างๆคิดง่ายๆครับให้ ลักษณะเหมือนขลุ่ยครับเราเราเป่าลมออกมาปุ๊บการที่เราอุดมือตำแหน่งต่างๆเนี่ยมันก็จะออกเป็นคีย์ ซึ่งอันนี้มีความสำคัญในแง่ที่ว่าพอดีหมอดูมาก็เห็นมีบางคนมีปัญหาเรื่องการพูดไม่ค่อยชัดใช่ไหมครับซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราอันนี้หมอพยายามจะบอกว่าเราถ้าเกิดเราใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาช่วยอธิบายเนี่ยมันก็พอบอกได้การพูดไม่ชัดเนี่ยมันเกิดจากตำแหน่งลิ้นหรือตำแหน่งปากหรือว่าตำแหน่งช่องปากเนี่ยเราผิดวิธีผิดผิดจากลักษณะที่ควรจะเป็นไปในการพูดคำนั้นๆเทคนิคง่ายๆอย่างสมมติว่าถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องการพูดที่ไม่ค่อยชัดนะครับ ก็ อาจจะลองให้เพื่อนๆหรือคุณครูลองพูดคำนั้นให้ดีแล้วก็ลองให้เขาสังเกตดูว่าลิ้นเนี่ยแตะที่ตำแหน่งไหน บางทีลองนึกดีๆครับบางทีเราอาจจะนึกว่าเราพูดอยู่ทุกวันเอ๊ะมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ความจริงเนี่ยตำแหน่งของลิ้นหรือว่าตำแหน่งของช่องปากเนี่ยลองสังเกตให้ดีๆครับพูดให้ช้าลงแล้วก็ลองสังเกตปุ๊บเนี่ย มันจะ พอเราลองทำเลียนแบบปุ๊บมันจะง่ายขึ้นบางทีถ้าเราลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีกว่าจะถูกมันก็ใช้เวลานานนะครับแต่ถ้าเราสังเกตนิดนึงเออเวลาตอนที่คุณครูพูดปุ๊บตำแหน่งลิ้นอยู่ตรงนี้แล้วเราลองพูดตามดูตำแหน่งลิ้นมันจะได้ครับเสียงมันก็จะมาเอง นะครับ อันนี้คือที่บอกนี่ครับอย่างที่หมอบอกนี่ก็มีกระบังลมที่ support มานะครับกระบังลมเราจะยุบตัวลงเพื่อให้ปอดเนี่ยเราขยายตัวได้เยอะขึ้นลมก็จะผ่านบริเวณกล่องเสียงออกมาที่บริเวณลิ้นช่องปากเนี่ยจะเป็นตัวดัด ดัดแปลงเสียงทำให้เกิดลักษณะของเป็นคำพูดหรือเป็นโน้ตอะไรออกมานะครับ นี่ใครเคยเห็นกล่องเสียงสายเสียงอะไรเคยเห็นบ้างไหมครับ ยังไม่เคยเห็นเคยเห็นใช่ไหม เปิดปิดชายอ่าเดี๋ยวหมอมีให้ดูนี่ครับอันนี้ครับ อันนี้คือ อันนี้คือ อันนี้คือสายเสียงนะครับเวลาเราหายใจเนี่ยนี่เรียกว่าคือกล่องเสียงนะครับสายเสียงสีขาวๆนะครับเวลาเราหายใจปุ๊บ สายเสียงนี่ก็จะเปิดออกเพื่อให้ลมเนี่ยเข้าไป เข้าไปข้างในคือเป็นช่องปอดนะครับทีนี้เวลาเราพูดปุ๊บ สายเสียงก็จะปิดทีนี้มันก็จะมีการสั่นไหวของบริเวณสายเสียง โอเคลองดู นี่ลองดูวิดีโอนี่ครับ
อืม
ลองดูลองดูเห็นไหมครับนี่ครับ อันนี้คือการสั่นไหวของพวกสายเสียงนะครับ เกิดขึ้น เข้าไปใกล้เลยครับเข้าไปใกล้ครับเข้าไปใกล้เลยครับเข้าไปใกล้จะได้เห็นฟังเสียงกัน
เดี๋ยวเขาไม่ต้องฟัง
เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้
พูดว่าอะไร
เขาลองคำว่า e เฉยทีนี้เราจะลองดูอ่ะนี่ลองดูอันต่อไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ
อะไรเพื่อนแข่งกันเลย
อืม
ของใครเหมือน
เป็นของคนไข้หมอที่ ตอนที่หมอไปเรียนที่อยู่ที่ต่างประเทศครับหมอก็เก็บมา สังเกตให้ดู นี่เขาก็เริ่มไล่จากเสียงต่ำไปถึงเสียงสูงครับ
โอเค
น่ากลัว คอ
สองคนครับผมว่า
โอเค โอ๊ย
สังเกตเห็นความแตกต่างไหมครับระหว่างไล่เสียงต่ำกับเสียงสูงสังเกตไหมครับว่ามีอะไรที่ต่างกัน
อืม
ลองลองดูดีๆอ่ะให้ลองให้น้องๆดูก่อน คือมันจะมีความสำคัญในการดูแลสายเสียงต่อไปเดี๋ยวหมอจะบอกอีกที อ่ะลองดูมาอีกทีก็ได้
น่ากลัว
ไม่ต้องกลัวไม่มีอะไร ให้ดูความยาวของสายเสียงครับ อันนี้ก็เสียงต่ำใช่ไหม สั้น เห็นไหมครับมันจะเริ่มค่อยๆขยายขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับ
นี่คือลงคอใช่ไหมคะ
ใช่คอครับ บริเวณสายเสียงที่เวลาตรวจแล้วเราดูกล่องเสียงดูสายเสียงนี่คือดูอันนี้ครับ
ขยับไป
ถ่ายได้ยังไง
ขยับ
อ๋อหมอใช้กล้องใช้กล้องส่องลงไปครับแล้วก็อัดอ่า
ขยับไปกี่พันล้านทีอะ
อ่า
ฉีก
โอเคคืออันนี้เนี่ยไอ้ที่สายเสียงสั้นหรือยาวเนี่ยบางทีหมออยากให้ดูเพราะว่าเอ่อคือธรรมชาติอ่ะง่ายๆอย่างผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยสายเสียงเนี่ยไม่เหมือนกันผู้ชายสายเสียงเราก็จะหนากว่าเสียงเลยต่ำกว่ามันก็อย่างที่หมอบอกว่าเสียงต่ำๆก็จะใช้สายเสียงที่มันค่อนข้างหนามากคือร่างกายเราพยายามปรับให้สายเสียงเราสั้นลงทีนี้เนี่ยพอ เอ่อเสียงที่สูงขึ้นเราร้องเสียงที่สูงขึ้นหรือแม้แต่เสียงผู้หญิงก็ตามเนี่ยสายเสียงก็จะถูกยืด อันนี้เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวหมอจะบอกให้มันมีความสำคัญในเรื่องของการดูแลรักษาสายเสียงนะครับ ทีนี้เนี่ย ก็จะมีโรคบางกลุ่มซึ่งจะมีผลต่อเรื่องของ การที่เราร้องเพลงเกิดขึ้นอย่างเช่นโรคที่พบบ่อยๆหมอจะพยายาม เลือกโรคที่พบบ่อยๆนะครับซึ่งอาจจะมีผลอย่างเช่นเรื่องภูมิแพ้เนี่ยใครมีอาการเกี่ยวกับภูมิแพ้ไหมครับ อันนี้มีอาการไงครับลองเล่าให้เพื่อนๆฟัง
เวลาแบบดึกๆเนี่ยครับจะน้ำน้ำมูกเต็มเนี่ยครับเสลดอะไรครับ
อ่า อืมแล้วมันมีผลยังไงครับกับเรื่องของการออกเสียงหรือว่าร้องเพลง
อ๋อมันต้องไอ้นี่เสลดบ่อยๆครับ
ระคายคอใช่ไหมครับ
ครับ
คนอื่นมีใครมีไหมครับมี
อืม
อ่าว่าไงครับว่า
แพ้อากาศค่ะ
แพ้อากาศนะมันจะมีตัวกระตุ้นที่ชัดเจนได้ไหมครับอย่างเช่นว่าอากาศเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยป่ะครับ
มันจะขัดคิว
อืมอืม
มันจะเป็นช่วงเช้าเช้า
อืม ลักษณะอย่างที่บอกครับอาการจริงก็เป็นลักษณะของคัดคันจามน้ำมูกไหลนะครับทีนี้สิ่งที่จะส่งผลต่อเรื่องของการร้องเพลงครับคืออย่างเช่นว่าอาการของโรคก็อย่างที่บอกมีน้ำมูกมีเสมหะ การมีน้ำมูกมีเสมหะมันก็ไปรบกวนเรื่องการทำงานพวกสายเสียงละ นะครับ ทีนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องการกระแอมของคออันนี้
แปลว่าอะไรอะ
คืออย่างเช่น <coughs> การเคลียร์อย่างเงี้ยสมมติเราอ่าอย่างนี้ครับอย่างที่ทำอยู่นะอย่างเงี้ยคือการที่เรากระแอมบ่อยๆนะครับ มันเป็นการใช่ครับเป็นการทำลายสายเสียงครับทำให้สายเสียงเนี่ยมันถูกกระแทกกันแรงขึ้น เป็นการใช้สายเสียงอย่างแรงโดยที่ไม่จำเป็น อันเนี้ยมันถึงบอกหมอถึงบอกว่ามันมีความสำคัญจริงก็ต้องรักษาด้วย อันนี้สามต่อมาในส่วนของพวกยาแก้ภูมิแพ้ รวมไปถึงการใช้ยาในกลุ่มพวกแก้คัดจมูกอะไรครับ คือยาในกลุ่มนี้ บางตัวเนี่ยมีผลทำให้พวกปากแห้งคอแห้งครับ การที่การสั่นของสายเสียงที่หมอให้ดูเมื่อกี้เนี่ยมันจำเป็นต้องอาศัย เหมือนกับเป็นสารตัวหล่อลื่นนิดๆนะครับมันต้องมีความลื่นอยู่พอสมควรต้องมีน้ำเป็นส่วนประกอบพอสมควรพอกินยาเหล่านี้ไปปุ๊บเนี่ยบางครั้งเนี่ยไอ้สายเสียงมันทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่มันก็จะส่งผลต่อเรื่องการร้องเพลงเหมือนกัน ทีน้องก็จะอาจจะเอ๊ะแล้วจะเอายังไงจะรักษาก็ไม่ได้รักษาก็ จะไม่รักษาก็มีปัญหาอีกใช่ไหมครับจริงๆเราต้องเลือกยาเอาครับ เลือกเลือกอาจจะต้องดูนิดนึงลองปรึกษาหมอนิดนึงครับว่าโอเคยาบางตัวมีผล เหล่านี้เกิดขึ้นยาบางตัวไม่มีผลเดี๋ยวนี้ยามันออกมาค่อนข้างเยอะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังดีๆ ส่วนการใช้ยากินเนี่ยจริงๆแล้วบางครั้งโดยเฉพาะยาแก้คัดจมูกเนี่ยจะมีผลค่อนข้างเยอะในเรื่องของทำให้ปากแห้งคอแห้งซึ่งจะมีผลต่อเรื่องของการร้องเพลงนะครับ อันนี้เนี่ยคือ หมอมักจะบอกว่าจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ใช้อาจจะใช้ยาในกลุ่มแพ้ภูมิแพ้ตัวอื่นที่สามารถลดบวมลดบวมในโพรงจมูกได้ครับอันนี้ต้องระวังดีๆบางทีมันมีผลจริงๆครับ นี้สิ่งที่ช่วยได้ที่หมอแนะนำถ้าเป็นภูมิแพ้จริงครับการล้างจมูกก็คือใช้พวกน้ำเกลือล้างในโพรงจมูกนะครับ แล้วก็หรือการอบจมูกอันนี้หมอค่อนข้างแนะนำเลยเพราะว่ามีผลดีต่อเรื่องของการ ช่วยเรื่องของพวกขับเสมหะอะไรด้วยคือเอาภาชนะครับแล้วก็ใส่น้ำร้อนที่มันมีไอน้ำแล้วเราก็สูดดมเอาไอน้ำเข้าไป นะครับเราอาจจะเอาผ้ามาคลุมทำเป็นซาวน่าส่วนตัวนี้ก็ได้ครับ แล้วก็แต่ว่าพยายามที่จะเอา สูดดมเอาไอน้ำเข้าไปเยอะที่สุดหนึ่งช่วยละลายเสมหะอันนี้สองทำให้ทางเดินหายใจเราเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นมีอะไรด้วยจะช่วยได้ช่วยในเรื่องของพวกภูมิแพ้อะไรได้ด้วย นะครับอันนี้ โอเคนี่ไข้หวัดกับโรคกล่องเสียงอักเสบอันนี้ต้องให้ นัตตี้ลองเล่าว่า มีเรื่องตอนอาทิตย์ที่แล้วที่มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องกล่องเสียงสายเสียงอะไรเงี้ยครับ
สายเสียงอะค่ะ
มีปัญหาไงครับลองเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยเป็นไงครับ
อ๋อ
มันมีอาการแล้วรู้สึกไงเราร้องเพลงแล้วมัน
มัน มันก็รู้สึกมีเสลดในคอตลอดเวลามันก็ มันขึ้นเสียงสูงไม่ค่อยได้แล้วมันก็เจ็บคอค่ะ
อืมอืม
แล้วมันก็จะเสียงแหบแหบมาก
อืมอืมอืมครับปัญหาก็คืออย่างที่บอกครับพอเริ่มมีพวกไข้หวัดโรคของเสียงอักเสบปุ๊บเนี่ยปัญหาที่ตามมาคือจะมีพวกสายเสียงที่มันบวม อืมอันนี้คือเป็นกระบวนการที่จะเกิดขึ้นเลย อันนี้คือลักษณะกล่องนี่ครับสายเสียงมันจะบวมครับ มันก็จะ คือมันก็จะสั่นไหวไม่ได้นะครับเหมือนกับสายเสียงที่มันหนามันมีความหนักเกิดขึ้นเหมือนสายเสียงเนี่ยเหมือนลมที่ผ่านกระดาษนะครับมันมีความพลิ้วมีอะไรมันต้องมีความพลิ้วอันนี้เกิดขึ้นแล้วเราเอาที่วางทับกระดาษไปวางปุ๊บมันก็สั่นไม่ได้ก็ทำให้สายมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเสียงแน่นอนนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงคือในความเป็นจริงบางครั้งเราต้องร้องเพลงในกรณีที่ว่ามีเกิดเรื่องของโรคกล่องเสียงอักเสบเกิดขึ้นนะครับเราก็หมอพยายามหาวิธีแก้อะไรให้ จริงๆเราก็คือพักเสียงเท่าที่ทำได้ครับคำว่าพักเสียงของหมอนี่คือโอเคเราอาจจะต้อง save เสียงไว้ใช้ในกรณีที่จำเป็นอย่างเช่นเอาไว้ซ้อม หรือว่าเอาไว้สำหรับงานคอนเสิร์ตหรือการร้องเพลง อันนี้ครับคืออันที่สองอันนี้ที่ช่วยได้เยอะคือเรื่องการดื่มน้ำดื่มน้ำให้เยอะครับอย่างที่บอกว่า สารคัดหลั่งในในในบริเวณในร่างกายหรือมันเป็นกล่องเสียงที่มีความจำเป็นในการที่ต้องสายเสียงทำงานได้ดีขึ้นนะครับต้องอาศัยน้ำดื่มน้ำให้เยอะเลยครับโดยเฉพาะช่วงที่มีการอักเสบเนี่ย ดื่มน้ำให้เยอะขึ้นมากกว่าปกตินะครับ แล้วก็ถ้าจำเป็นต้องร้องเพลง ถ้าเป็นไปได้ถ้าเลือกเพลงได้สมมตินะครับในต่อไปเผื่อน้องไปทำงานถ้าเลือกเพลงได้ก็เลือกเพลงที่ เหมาะกับตัวเองมากที่สุดนะครับคือเรนจ์เสียงไม่ไม่ต้อง มากไม่เปลี่ยนแปลงมากหรืออันที่สองก็ต้องระวังเรื่องยาเรื่องอะไรให้ดีๆ นี้การใช้ยาใหม่ๆบางทีก็ต้องระวังกำลังจะขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับการใช้ยาใหม่ๆบางทีต้องระวังดีบางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าเรา คอยปรึกษาอะไรอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะป้องกันภาวะเรื่องเสียงแหบอะไรได้ ทีนี้อันนี้เป็นเรื่องการใช้เสียงที่มากเกินไปอย่างเช่นน้องๆเนี่ย มีซ้อมกันเยอะนะครับซ้อมกันเยอะซ้อมกันเยอะเข้าใจครับเพราะพี่เพราะว่าหมอดูอยู่ก็เออเห็นว่าซ้อมกันเยอะบางทีก็จะมีปัญหาเรื่องกับเสียงแหบไปได้ ทีนี้เนี่ยสาเหตุบางทีก็เกิดจากบางทีการพูดคุยหรือว่าการซ้อมที่มากเกินไปนะครับ หรือมีการตะโกนหรือตะเบงเสียงบางทีเราคุยกันบางทีเราเผลอครับแต่ว่าแล้วก็การพูดในที่ที่เสียงดังมากเกินไปอย่างเช่นบางทีเราดูทีวีดูอะไรเงี้ย แล้วเราพูดไปด้วยอย่างเงี้ยเราก็ต้องพยายามตะเบงเสียงเพื่อจะเอาชนะเสียงเหล่านี้บางทีอันนี้เนี่ยมันเป็นการใช้เสียงที่ไม่ระวังอะครับมันทำให้สายเสียงเนี่ยแทนที่เราจะเก็บไว้เอาไว้ตอนซ้อมอะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหาได้ นะครับ สิ่งที่เนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสายเสียงอันนี้คือสายเสียงปกตินะครับ อันนี้เนี่ยพอ มันมีปัญหาปุ๊บพอมันบวมปุ๊บดูครับดูขนาด ต่างกันอย่างชัดเจนเห็นไหมครับอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเราไม่ระวังครับ อันนี้ต้องมันต้องใช้เวลาใช้การพัก นานพอสมควรกว่ามันจะหายซึ่งมันจะไม่ค่อยคุ้มกันซึ่งถ้าเราระวังไว้ก่อนนะครับมันก็จะดีกว่าอืม
มันฉีกได้ไหมครับ
ใช่นะครับ
มันสามารถฉีกหรือขาดหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันเป็นลักษณะของการบวมอาจจะไม่ถึงกับฉีกขาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้ว มันมันฉีกขาดอะไรอย่างงี้ได้ไหมครับ
มัน คงไม่ไม่ถึงขนาดไม่เคยไม่ค่อยก็จะมาค่อยมีนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ย
เคยมีไม่มี อยาก
สมมติว่าจะบวมเยอะมากนี่ครับมีเรื่องมีเลือดออกมีอะไรด้วยตรงนี้ครับ
ถามอยากรู้ อืม